สวัสดีครับ พี่เปรมนะครับ จากชมรมวิชาการนะครับผม วันนี้พี่ก็จะพาน้องๆมาตะลุยโจทย์ในเรื่องระบบแรงสามมิติในสภาวะสมดุลนะครับผมอ่ะตอนนี้เราก็มาอ่านโจทย์กันเลยนะครับ เขาบอกว่าแท่งเหล็ก เอ บี มีมวล สิบ กิโลกรัม วางบนจุดรองรับแบบ ball and socket นะครับ คือจุด A ตรงนี้นะครับ บนระนาบ x y นะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งพิงกำแพงไม่มีความฝืดก็คืออ่ามีอิสระในการหมุนนะครับผม บนระนาบแกน y และ z นะครับ ที่จุด B และผูกแท่งโลหะด้วยเชือกที่จุด G ซึ่งอยู่กึ่งกลางของแท่งโลหะนะครับ คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เขายังบอกอีกว่าปลายเชือกอีกด้านยึดกับกำแพงที่จุด C ดังรูปนะครับ กำหนดให้ระบบอยู่ในสภาวะสมดุลนะครับ ให้หาแรงเส้นเชือก ซี จี แรงปฏิกิริยาที่จุด A และ B นะครับผม อ่ะ อันดับแรกนะครับ เราก็มาวาด Free Body Diagram ของเราก่อนเลยนะครับ
ทีนี้เราก็จะมาวาด Free Body Diagram กันนะครับผม อันดับแรกเลยแล้วก็วาดร่างวัตถุของเรานะครับ แล้วก็พิกัดจุดให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราจะกำหนดแกนยังไงนะครับ อันนี้สำหรับแกนเนี้ยพี่ก็จะวาดแกนตามรูปเลยนะครับ โดยให้แกนแนวตั้งเนี่ยเป็นแกน y แล้วก็แกนนอนนะครับ ทั้งสองแกนนะครับ เป็นแกน x และแกน z เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเขียนนะครับว่าเรา free body diagram อยู่เนาะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มวาดแรงของเรานะครับ เริ่มทีละจุดครับผม ทีนี้พี่จะรับวาดตรงที่จุด A ก่อนเลยนะครับ ที่จุด A เนี่ยเป็นอ่า support แบบ ball and socket เนาะ ball and socket คืออะไร ball and socket ก็คือข้อต่อเนี่ยจะหมุนแบบอิสระรอบจุดหมุนของจุดศูนย์กลางของลูกบอลนั่นเองก็คืออ่ามันแปลว่าตรงจุดนี้เนี่ยตรงจุด A เนี่ยแท่งเหล็กสามารถหมุนได้อย่างอิสระเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแรงที่กระทำกับจุด A เนี่ยแรงปฏิกิริยาของมันเนี่ยก็จะมีทั้งสามแกนเลยนะครับ ก็เริ่มจากแกน x นะครับ ตรงนี้นะครับทางที่ทางบวกนะครับเป็น เอ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็แรงในแนวแกน y ก็เป็น เอ วาย แล้วก็แรงในแนวแกน z นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ แซด นั่นเองเนาะ พี่ก็จะวาดให้มันเป็นอ่าไปแกนอ่าเป็นทิศบวกนะครับผมเนาะ ก็จะได้คิดง่ายๆเนาะ ต่อไปเลยตรงจุด G นะครับ ตรงจุด G ก็จะมีแรงตึงเชือกนะครับ ที่ดึงขึ้นไป ที่ จุด C นะครับ ตรงนี้จุด C นะครับ ก็จะเป็นแรง ที จี ซี นะครับ เป็นแรงตึงเชือก ที ซี จี แล้วก็อย่าลืมนะครับ อีกแรงหนึ่งมีอีกแรงหนึ่งนะครับ สีเขียวตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแรงเวทนะครับ ก็คือแรง ถ่วงน้ำหนักของ วัตถุก็คือแท่งเหล็กของเรานั่นเอง ซึ่งเวทก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี นะครับ ซึ่งมวลเราก็ทราบแล้วก็คือ สิบ M เอ้ย สิบ กิโลกรัมนะครับ คูณด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง เวทก็จะเท่ากับ เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง นิวตันนะครับ ตรงนี้ มีทิศ ลบ J นะครับ เราจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า แบบนี้ เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง มีทิศลบ J นิวตันนะครับ แล้วก็จุด B ล่ะ จุด B ขอเป็นสีม่วงเนาะ ตรงจุด B เนี่ยเขาบอกว่า แท่งเหล็กเนี่ยได้พาดไปยังกำแพงที่ไม่มีความฝืด แรง อ่า กำแพงที่มีความฝืดคืออะไร คือ ไม่มีแรงเสียดทาน จึงเกิดแรงปฏิกิริยาในแนวตั้งฉากกับระนาบ วาย แซด นะครับ เพราะฉะนั้นแรงจึงไป ทิศทาง บวกในแนวแกน x นะครับ พี่ก็จะให้เป็น บี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผม ครับสำหรับ Free Body Diagram ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพิกัดจุดบนรูปของเราเลยนะครับผม ว่าในแต่ละจุดของเราเนี่ยอยู่บนพิกัดจุดไหนบ้างนะครับ เริ่มที่จุด A ก่อนนะครับผม จุด A นะครับ อยู่ที่จุด หกร้อย ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อ่านได้จากระยะบนรูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็จุด B เนี่ยอยู่จุด ศูนย์ สี่ร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็จุด C เนี่ยอยู่ที่จุด ศูนย์ สี่ร้อย ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนจุด G เนี่ยที่อยู่กึ่งกลางบนแท่งเหล็กเนี่ย โจทย์ไม่ให้มานะครับ ซึ่งเราก็ต้องหาพิกัด จุด G นะครับ เราจะหาพิกัดจุด G จากอะไรนะครับ เมื่อเราสังเกตเห็น บนรูปของเราเนี่ยว่าจุด A จุด G และจุด B เนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ ถ้าพี่หา เวกเตอร์หนึ่งหน่วยของระหว่าง เวกเตอร์หนึ่งหน่วย เอ บี นะครับ ก็จะเป็นทิศทางเดียวของเวกเตอร์หนึ่งหน่วย เอ จี นะครับ เมื่อเราหาเวกเตอร์หนึ่งหน่วยแล้วเนี่ยเราก็จะนำขนาดของ เวกเตอร์ เอ บี เนี่ย ไปหา เวกเตอร์ เอ จี นะครับ เพื่อหาจุด G ต่อไปนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาหากันเลยนะครับ พิกัด
จุด G นะครับ ตอนนี้เราก็จะหาพิกัดจุด G นะครับ จากเวกเตอร์หนึ่งหน่วย เอ บี นะครับผม เท่ากับเวกเตอร์ เอ บี นะครับ ส่วนด้วยขนาดของเวกเตอร์ เอ บี นะครับ จุดปลายลบจุดต้นนะครับ จุด B ลบจุด A นะครับผมก็จะได้ว่าลบหกร้อย i บวกสี่ร้อย j บวกหนึ่งร้อยห้าสิบ k นะครับ ส่วนด้วยขนาดก็จะเป็นรูทหกร้อยกำลังสองบวกสี่ร้อยกำลังสองบวกหนึ่งร้อยห้าสิบกำลังสองก็จะได้นะครับ กดเครื่องคิดเลขตรงตัวส่วนนะครับ ข้างบนก็เขียนไว้เหมือนเดิมเลย บวกหนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับ กดเครื่องคิดเลขก็จะได้ เจ็ดร้อยสามสิบหกจุดห้าสี่หก นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงตัวส่วนเนี่ยก็จะเป็นขนาดของ เอ บี นะครับ ซึ่งขนาดของ เอ บี เนี่ยก็จะเป็นสองเท่าของขนาด เอ จี นะครับ ก็จะเขียนความสัมพันธ์ได้ว่า ขนาดของ A เวกเตอร์ เอ บี เท่ากับสองของขนาดเวกเตอร์ เอ จี นะครับ ย้ายข้างก็จะได้ว่าเวกเตอร์ เอ จี ขนาดของเวกเตอร์ เอ จี เท่ากับ เจ็ดร้อยสามสิบหกจุดห้าสี่หก ส่วนด้วยสองนะครับ เท่ากับ สามร้อยหกสิบแปดจุดสองเจ็ดสาม มิลลิเมตรนะครับ ใส่หน่วยด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เมื่อเราหาขนาดของเวกเตอร์ เอ จี มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาหาเวกเตอร์ เอ จี กันเลยนะครับ จากเวกเตอร์หนึ่งหน่วย เอ จี เท่ากับเวกเตอร์ เอ จี ส่วนด้วยขนาดของเวกเตอร์ เอ จี นะครับ แล้วก็เราก็จะย้ายนะครับ ขึ้นไปคูณนะครับ ก็จะได้ว่าเวกเตอร์ เอ จี เท่ากับ สามร้อยหกสิบแปดจุดสองเจ็ดสาม คูณด้วยเวกเตอร์ เอ จี นะครับ เวกเตอร์ เอ จี ก็จะมีเอ่อขนาดเวกเตอร์หนึ่งหน่วย เอ จี นะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากับเวกเตอร์หนึ่งหน่วย เอ บี นะครับ คูณกันนะครับ เราสามารถตัดเศษส่วนได้เลย หนึ่ง สอง นะครับ ก็จะเป็นเวกเตอร์ เอ บี ส่วนด้วยสองนั่นเองนะครับผม ก็จะได้เท่ากับลบสามร้อย i บวกสองร้อย j
บวก เจ็ดสิบห้า เค นะครับ ซึ่งเราจะหาจุด G เนี่ย เราก็จะนำจุด G ไปลบจุด A นะครับ จุดปลายลบจุดต้นนั่นเอง ก็จะได้ว่า จุด G มีค่าเท่ากับ สามร้อย I บวก สองร้อย J บวก เจ็ดสิบห้า K นั่นเอง ทีนี้เราก็จะนำพิกัดเนี่ยมาเขียนบนรูปนะครับ จุด G ก็จะได้ว่า สามร้อย สองร้อย และ เจ็ดสิบห้า นะครับผม ทีนี้เนี่ยเมื่อเราหาพิกัดจุดเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จะมาหาแรงปฏิกิริยาในแต่ละจุดเลย ซึ่งเราจะอ้างอิงจากสมการสมดุลนะครับผม สมการสมดุลมีอะไรบ้างครับ สมการสมดุล ก็จะมี ผลรวมของโมเมนตัมเท่ากับศูนย์ แล้วก็ผลรวมของแรงเท่ากับศูนย์นะครับ ซึ่งมวลโมเมนตัมและแรงเนี่ยก็จะรวมไปถึงแกน x แกน y และแกน z นะครับผม อ่ะ ทีนี้เราเริ่มจากเราเนี่ยจะหาโมเมนตัมที่จุด A นะครับ เราจะ fix ไปที่จุด A เพื่อหาโมเมนตัมที่จุดอื่นนะครับผม ก็จะได้ว่าโมเมนตัมที่จุด A นะครับผม เท่ากับ เท่ากับศูนย์ซึ่งมีค่าเท่ากับแรงนะครับ มาดู free body diagram ของเรานะครับ นะครับ เรา fix โมเมนต์ตรงนี้นะครับผม โมเมนต์ที่จุด A นะครับผมก็จะมีแรง weight นะครับ แล้วก็แรงตึงเชือก ที จี ซี แล้วก็แรงปฏิกิริยา B นะครับผม สามแรงก็จะเขียนได้ว่า เอ จี นะครับ เวกเตอร์ เอ จี cross ด้วย weight นะครับ เป็นลบนะครับ มีทิศทางลงนะครับ ก็จะเป็นติดลบ J นะครับ บวกด้วย เอ จี เวกเตอร์ เอ จี cross ด้วย ที จี ซี นะครับ แรงตึงเชือก แล้วก็บวกด้วยขึ้นมาโอเค ต่อเลยนะครับผม ในแนวแกนเอ่อโมเมนตัมในแนวแกน Z นะครับ เท่ากับศูนย์เท่ากับ สอง เก้า สี่ สาม ศูนย์ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ที จี ซี บวก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ที จี ซี ลบ สี่ร้อย บี เอ็กซ์ นะครับผม ตรงนี้เราก็จะเหมือนสมการเดียวกันที่หาค่า บี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งถ้าเรากดเครื่องคิดเลขเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับข้างบนเลยครับ คือ เจ็ดสิบสามจุดห้าเจ็ดห้า นะครับ โอ้ ข้างบนผิดนะครับ ห้าเจ็ดห้า นะครับผม ทีนี้เนี่ยเราหาแรงดึงเชือก ที จี ซี เรียบร้อยแล้ว B แรงปฏิกิริยา B เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาหาที่แรง A กันเลยนะครับผม ซึ่งจากสมการอีกสมการหนึ่งของสมการสมดุลนะครับ ก็คือซิกมา F เท่ากับศูนย์นะครับ ก็จะได้ว่าซิกมา F x เท่ากับศูนย์ซิกมา F ในแนวแกน y เท่ากับศูนย์ซิกมาในแนวแกน z เท่ากับศูนย์นะครับผม ซึ่งซิกมา F ของเราเนี่ยก็จะเท่ากับทุกแรงนะครับ ทุกจุดบนระบบในระบบแรงของเราเลยนะครับ บนแท่งเหล็กเนาะ ก็จะมีแรง B บวกแรง A นะครับ ซึ่งก็จะเป็น เอ เอ็กซ์ บวก เอ วาย บวก เอ แซด นะครับ บวกแรงเวทนะครับ แล้วก็บวกแรงดึงเชือกนะครับผม แทนค่าเลยนะครับผม แรง B เราก็จะได้ เจ็ดสิบสามจุดห้าเจ็ดสาม นะครับ I นะครับ บวก เอ เอ็กซ์ บวก เอ วาย บวก เอ แซด นะครับ แล้วก็ลบด้วย เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง J แรงเวทเนาะ แล้วก็บวกแรงดึงเชือกนะครับผม เราก็จะเอาแรงตรงนี้นะครับผม พี่ก็จะนะครับวงสีเขียวให้เนาะ แรงดึงเชือกที่เราได้ตรงนี้นะครับ มาคูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่เราหาได้เมื่อกี้เนาะ ตรงนี้นะครับ ในสูตรนี้เลยนะครับ มาคูณกัน ก็จะได้แรงดึงเชือก จี ซี นะครับ เท่ากับลบ สามสิบหกจุดเจ็ดแปด ไอ บวก ยี่สิบสี่จุดห้าสองห้า J ลบ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า K นะครับ หน่วยนิวตันนะครับ แล้วก็เอามาแทนตรงนี้นะครับผม
แท่ง G สี่ G นะครับผม เราก็จะได้ว่าในแนวแกนผลรวมของแรงในแนวแกน x ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดห้าเจ็ดห้า บวก เอ เอ็กซ์ ลบ สามสิบหกจุดเจ็ดแปด นะครับผม กดเครื่องคิดเลขนะครับ เอ่อ เท่ากับศูนย์นะครับ กดเครื่องคิดเลขเท่ากับ เอ เอ็กซ์ เท่ากับลบ สามสิบหกจุดเจ็ดเก้า นิวตันนะครับ ผลรวมแรงในแนวแกน y เท่ากับ เอ วาย ลบ เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง บวก ยี่สิบสี่จุดห้าสองห้า นะครับ กดเครื่องคิดเลขก็จะได้ เอ วาย เท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดห้าเจ็ดห้า นิวตันนะครับ สุดท้ายนะครับ ผลรวมของแรงในแนวแกน x นะครับ เท่ากับศูนย์นะครับ โอ้ย อย่าลืมเท่ากับศูนย์ด้วยนะครับ เท่ากับ เอ แซด ลบ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า นะครับ ย้ายฝั่งเลย ก็จะได้ เอ แซด เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า นิวตัน อ่า ตอนนี้เราก็ได้คำตอบครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนใครมีคำถามหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับข้อนี้หรือว่าข้ออื่นๆสามารถทักเข้ามาถามในเพจวิชาการของเราได้เลยนะครับผม ส่วนพี่เปรมก็ขอลาน้องๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ